สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคมสังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะสำหรับท่านที่ได้ขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุไว้นะจ๊ะลงไว้ตั้งแต่ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ลงทะเบียนไว้ในช่วงนั้นค่ะก็จะอยู่ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อที่จะขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อันนี้คือปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ท่านลงทะเบียนผู้สูงอายุไว้ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อที่จะขอรับในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีคำถามหนึ่งส่งมาหาผอ.น้อยนะคะ ท่านเกิดวันที่ หก พฤศจิกายน สองห้าศูนย์หก หก พฤศจิกายน สองห้าศูนย์หก ท่านบอกว่าทำไมเงินผู้สูงอายุยังไม่เข้าบัญชี แล้วจะเข้าบัญชีในช่วงไหน ซึ่งท่านก็อายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์แล้วไปฟังคำตอบนะจ๊ะ ค่ะสำหรับท่านที่สอบถามมา เกิด หก พฤศจิกายน สองห้าศูนย์หก ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุหลังจากเดือนถัดจากเดือนที่ท่านอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ ท่านอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ในวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพราะฉะนั้นเดือนแรก เดือนแรกที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ท่านจะได้รับตั้งแต่เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามมานะคะ ค่ะ ยกเว้นท่านที่เกิดวันที่หนึ่งในเดือนนั้นก็จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ถ้าครบ หกสิบ ปีในเดือนนั้นค่ะ ก็จะได้รับในเดือนนั้นทันทีค่ะ ยกเว้นวันที่หนึ่งนะจ๊ะ ค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามมา เกิด หก พฤศจิกายน สองห้าศูนย์หก ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุค่ะ หลังจากเดือนถัดจากเดือนที่ท่านอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ ท่านอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ในวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห หกสิบหก เพราะฉะนั้นเดือนแรกเดือนแรกที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ท่านจะได้รับตั้งแต่เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปนะจ๊ะค่ะหรือท่านใดที่จะสอบถามผอ.น้อยเพิ่มเติมค่ะ ท่านลงทะเบียนไปแล้วลงในช่วงไหนเกิดวันเดือนปีเกิดในช่วงไหนค่ะก็ ส่งคำถามมาได้เลยนะจ๊ะใต้คอมเมนต์ค่ะอยากให้ผอ.น้อยดูให้ว่าจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในช่วงไหนทุกคำถามที่ส่งมาผอ.น้อยตอบทุกคำถามไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบอย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนลท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ